สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดีเอ
ดี เอ
Channel รายการที่พาพวกเราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่ไร้กระดาษ
Channel แล้วคุณจะไม่พลาดอะไรใหม่ๆค่ะ
สวัสดีครับ DA อ้อ
สวัสดีค่ะ
ห่างหายไปหลาย อี พี วันนี้เรามีอะไรมาฝากพี่ๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ช่อง DA Channel ของเราบ้างครับผม
แอปพลิเคชันหลายอย่างเปลี่ยนไปค่ะเพื่อตอบสนองความต้องการให้รวดเร็วยิ่งขึ้นเอ
ครับ อ่าฮะ
เอ เราก็เช่นเดียวกันนะคะ DA หน่อย
โอ้โห ใช่แล้วครับผม iCare ของเราก็เช่นกันครับ ปรับเวอร์ชันใหม่ตอนนี้รองรับ iOS เวอร์ชันสิบสี่ แล้ว แล้ววันนี้ก็มี Trick and Tips
ค่ะ
เคล็ดไม่ลับการส่งใบตอบรับกรมธรรม์ประกันภัย FREELOOK มาฝากพี่ๆตัวแทนด้วย
ค่ะ พี่ๆตัวแทนสามารถชมคลิปวิดีโอการส่งใบตอบรับกรมธรรม์
อ่าฮะ
FREELOOK ผ่าน iCare ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ
และ Tips and Trick การส่งใบตอบรับกรมธรรม์ FREELOOK ในวันนี้
ค่ะ มีพี่ๆตัวแทนหลายท่านค่ะ
อ่าฮะ
สอบถามมาค่ะว่าหากไม่ได้ส่งใบตอบรับกรมธรรม์
ครับ
FREELOOK เกินสิบห้าวัน
อ่าฮะ
ยังสามารถส่งผ่าน iCare ได้หรือไม่ค่ะ DA หน่อย
ได้ครับผม นึกถึง FREELOOK ต้องนึกถึง iCare จะผ่านไปแล้วสักกี่วันก็ยังสามารถส่งผ่าน iCare ได้ตลอดเวลาครับผม และถ้าพี่ๆตัวแทนอยากจะทราบว่าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้ส่งใบตอบรับกรมธรรม์
ค่ะ
FREELOOK ตรวจสอบได้ที่ไหนบ้างครับผม
สามารถตรวจสอบได้สองวิธีนะคะ
อือฮึ
วิธีที่หนึ่งที่เมนูค้นหาข้อมูลกรมธรรม์ค่ะ
อืม
และวิธีที่สองค่ะ สามารถกดตรวจสอบข้อมูลก่อนการนำส่ง
อ่าฮะ
ระบบจะมีการแจ้งเตือนเรื่องของการตอบรับใบตอบรับกรมธรรม์ FREELOOK ว่านำส่งแล้วหรือไม่ค่ะ
อ๋อ
สุดท้ายหากส่ง
ครับผม
FREELOOK และไม่กรอกโอ
อืม
ที พีจะมีผลยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าไม่กรอก โอ ที พี ก็ต้องรอพิจารณา สามถึงห้า วันทำการครับ
สามถึงห้า วันเลยเหรอคะ
อ่าฮะ แต่ถ้ากรอก โอ ที พี มาระบบจะอัปเดตทันที เพราะฉะนั้นหันมากรอก โอ ที พี กันนะครับ
หันมากรอก โอ ที พี กันนะคะ
และสำหรับ Tips and Trick การส่งใบตอบรับกรมธรรม์ FREELOOK ในวันนี้
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการส่งใบ
ครับ
FREELOOK จะง่ายขึ้นค่ะ
มันจะง่ายขึ้นครับ และกลับมาพบกับรายการ
Okay.
ดี เอ
ดี เอ Channel รายการที่พาพวกเราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลที่ไร้กระดาษ
Channel แล้วคุณจะไม่พลาดอะไรใหม่ๆค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ